กล่องใหญ่มาก ตะไคร้ซื้อมันทุกสีอ่ะเหมือนอาบังมาขายถั่ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาเจอกันกับเราในคลิปวิดีโอนี้นะคะวันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุกันกล่องใหญ่มาก กล่องนี้นะคะเป็นพัสดุจากไทยแลนด์นะคะส่งมาที่ญี่ปุ่นเพิ่งได้รับเมื่อตะกี้นี้เลย น้ำหนักของของรอบนี้นะคะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิโลนะคะค่าส่งส่งแบบด่วนนะคะ อี เอ็ม เอส มาต่างประเทศ ส่งมาญี่ปุ่นราคา สองพัน กับอีก สามสิบ บาท อย่างแรกเลยนะคะภูมิใจนำเสนอรู้ไหมว่าแม่ฉันส่งอะไรมาให้ <laughs> ตะไคร้ เธอดูสิผ่านไปเจ็ดวันนะคะใช้เวลาเจ็ดวันในการขนส่งดู รากมันงอกแล้วอะแต่ก็ยังได้อยู่นะยังไม่เน่ายังไม่ขึ้นรานะคะแค่มันจะมีความแบบรากงอก <laughs> ใบมะกรูดจ้ะ <laughs> อันนี้ยังดูสีเขียวสดใสอยู่นะคะ ไม่แห้งเลยดีมากๆเดี๋ยวจะทำลาบหมูกินมีใบมะกรูดแล้วต่อไปอันนี้ให้พวกเธอเดาว่ามันคืออะไรมันคือพริกป่นจ้านี่แม่ใส่กระปุกมาให้ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ของที่กินได้แน่นอนห่อมาดีขนาดนี้นะคะ ส่วนอันนี้คือพริกแกงไตปลา <laughs> นอกจากส้มตำที่เรากินเป็นปกติแล้วก็ แกงไตปลาค่ะฉันให้พวกเธอเดาว่ามันคืออะไรเธอดูเบ้าหน้าฉันให้เธอเดาว่าของสิ่งนี้มันน่าจะเป็นอะไร แจ่วบองนั่นเองค่ะ แจ่วบองมาแล้วจะได้กินแล้วนะคะอันนี้ประมาณขนาดครึ่งกิโลนะคะที่สั่งมาอันนี้สั่งใน Shopee นะคะแม่ไม่ได้ทำเองเพราะว่าไม่มีปลาร้านะคะปลาร้ามันไม่ค่อยมีนะคะช่วงนี้ก็เลยไม่ได้ทำก็เลยซื้อเขากินดีกว่าง่ายดีนะคะถ้าใครนะคะอยากที่จะส่งแจ่วบองมาญี่ปุ่นนะคะประเทศอื่นเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าส่งมาญี่ปุ่นส่งได้นะคะทุกคนแต่ว่าต้องแพ็คแบบห่อบับเบิ้ลอย่างเงี้ยมาดีๆหน่อยแพ็คหนาๆหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเขาตรวจเวลาเขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราแพ็คไม่แน่นหนามันจะไม่ผ่านนะคะให้แพ็คมาดีๆนะคะ ขอบคุณนะคะอันนี้แค่เห็นสีข้างในฉันก็รู้แล้วว่าคืออะไร เธอดูห่อผงชูรสเธอดูแม่ฉันแพ็คผงชูรสมา <laughs> อย่างดี แพ็คบับเบิ้ลแบบหนาโอ้สุดยอดมากแม่ฉัน นะคะที่จริงซื้อที่นี่ก็ได้แต่ว่า มันได้ส่งของมาแล้วไงซื้อที่นี่มันก็แพงถุงหนึ่งก็หลายบาทอยู่นะคะคิดเป็นเงินไทยคือแบบแพงประมาณแบบ สี่ห้าเท่าตัวเอาถุงละแบบห้าร้อยเยนเนี่ยถุงเท่าเนี้ยห้าร้อยเยนก็แบบร้อยห้าสิบบาทบ้านเราขายเท่าไหร่ถุงละยี่สิบแปดบาทได้ส่งของมาแล้วแม่ก็เลยฝากมาด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ อันนี้เป็นปากกานะคะของควอนตัมนะคะซื้อมันทุกสีอะแล้วสีหนึ่งแบบมีหลายแท่งอะทุกคนของเก่าก็ยังเขียนไม่หมดนะนี่เป็นเคสมือถือนะคะ iPhone สิบสอง Pro นะคะ เป็นเคสแบบนิ่มๆนะคะ อันนี้เป็น บี บี Herb นะคะ ของ Baby Kiss นะคะ มันก็ไม่ได้ราคาแพงมาก ห้าสิบเก้า บาท ก็เลยสั่งมา พร้อมกับลิปสติกอันนี้นะคะ เราชอบทาลิปสติกสีส้ม แล้วดูใน Shopee ในรูปมันแบบส้มส้มสะใจถูกใจเรามากก็เลยสั่งมานะคะ เฮ้ย ของกินมีหนึ่งอย่าง คนอเว้ย นี่แหละต้มจืดฉัน อย่างต่อมานะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่หนักที่สุดกล่องพัสดุนี้นะคะ ก็คือสมุดจดนั่นเอง หาสมุดจดที่ถูกใจในญี่ปุ่นคือหายากมากนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสมุดที่สั่งมาเหมือนกันเลย ด้านในนะคะ เป็นกระดาษสีขาว แล้วก็เป็นตลาดแบบ ต <laughs> ลาด ตลาดวะ กระดาษ <laughs> กระดาษแบบเส้นกริดนะคะ นี่ เป็นแบบเส้นกริด ให้เดาว่ามันคืออะไร ผ้าคลุมไหล่ ตอนที่ของมาส่งแม่บอกว่า เอ้ย มึงสั่งอะไรเนี่ย ทำไมมันเหมือนอบังมาขายถั่ว <laughs> แม่บอกเหมือนแขกขายมุ้ง เออ มันเป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้ทุกคน เป็นไง เอาไว้คลุมหน้าร้อนตอนอยู่ญี่ปุ่นนี่แหละ เพราะว่าหน้าร้อนญี่ปุ่นก็คือแบบจัดจ้านมากนะคะ ไม่แพ้ที่ไทยเลย ก็เลยอยากได้ผ้าคลุมไหล่ เอาไว้คลุมแดด คลุมลม กันลม กันฝน อะไรประมาณนี้เลย มันคงกันฝนไม่ได้หรอก คงกันได้แค่แดดนี่แหละนะคะ อุ๊ย อันนี้เขาแถมอันนี้มาให้ด้วย มันคืออะไรวะ เอ๊ะ เขาใส่ยังไงนะ อ๋อ แบบนี้นี่ไง ผ้ามันก็จะตัวยาวๆหน่อยนะคะ ยืนขึ้นให้ดูแล้วกัน <laughs> นี่ เออ นี่ มันจะคลุมประมาณนี้นะคะ เห็นไหม เออ เนี่ย ได้อยู่ ได้อยู่ คนญี่ปุ่นเขาไม่ค่อยใส่กันนะ อะไรแบบนี้ แต่ว่าเราก็นะคะ <laughs> โอเคนะคะ หมดแล้วนะคะ สำหรับการแกะพัสดุนะคะ ที่ส่งมาจากไทยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามชมคลิปนี้จนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ